สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire อันนี้ก็จะมาทั้งหมด
กับ FC
3 เกม 3 คู่นะคะ ก็ใครคิวสูงสุดจะแจกไปเลย ก็คู่แรกนะคะ มีกราฟแล้วก็เกิดก่อนเลย
ลุย
ก่อนที่จะไปเริ่มนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ จุ๊บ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 แต่ว่าติดตามกิจกรรมแจกเพจได้ที่ช่องเรานะคะ อย่าลืมกด ติดตามด้วยนะ
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
จะเรื่องหรือจะรอด
สอง
เอ้า แตกแล้ว
First blood.
โหนี่แมนคนแรกเลย โอ้โห
สอง ยะ
คนที่ชื่อว่าผมเอ็นโฟ
เยี่ยมเลย
หัวทุกเม็ด
Double kill.
ไหน
งานนี้ เดี๋ยว ลาก่อ
Kill.
น ร่วง โดนผิดหมด จริงจัง ไม่ใช่จิงโจ้
มีโจเลย
ไม่ได้
โอ้
โอ้เศร้า มีคนตามมาข้างหลัง เศร้าไม่มีคนชาร์จ
ทำไมไม่ยิงเรา กระโดดลงมา
First blood.
โอ้แล้วทำไมไม่ยิง
ใช้ปืนนี้นะ เอาแตก มาส่วนที่คันมาฝั่งนี้ แตกหนึ่ง หนีแล้วเด้อ มาดักอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ครับ
ลุยต่อ ต่อ
เยี่ยมเลย
ซ้ำ ซ้ำเลย
สวย
ไหนศพเมื่อกี้
เยี่ยมเลย
ว้าว ได้ซองยาว โดยที่ไม่ต้องซื้อ แน่ใจว่าต้องมีคนมาตรงนี้เห็นแล้วเห็นศัตรูแล้วหนึ่ง ไม่ตก ไม่ได้จะตก ตกอุ้ย ตกเลย โอ้
โอ้เกือบ
ย ลืมว่าเอาอาล็อกมา เอ้ยลืมว่าเอาบิงมา
เกือบตอนนี้แหละก็ไปกดยิงไว้ข้างล่าง
แล้วก็
เรียบร้อย
โอ้ไม่น่าเดินไปเลย
เยี่ยมเลยพบศัตรูแล้ว
ไม่
นี่เหลือสิ โอ้
เขาก็ตาย วงบีบนะตรงนู้นน่ะตรงนั้นน่ะวงบีบนะ
พบศัตรูแล้ว
เพื่อ มันเรียก ศัตรูรู้เลย
เยี่ยมเลย
วงบีบอ่ะวงบีบอ่ะ ตายไปกับวง
เยี่ยมเลย
เฮ้อ วงกิน
มันตายไปแล้ว
มีใครไหม ทำไมต้องมาเจอศัตรูตลอด
อย่าลากมาเลยค่ะ
ไม่ได้รักมา
ลากมาเนี่ย
ไม่ได้เป็นสูง
โอ้ช่วยด้วยแล้ว
ช่วยด้วย
ศัตรูอยู่ไม่ใช่หรอ
ไม่
อาจจะว่าศัตรู
พบศัตรูแล้ว
โอ้
เยี่ยมเลย
โอ้ตรงนี้ก็ได้นี่ เยี่ยมเลยศัตรูไม่เห็น มาแล้วมาแล้วมาแล้วมากินมากินมากิน โอ้ย ไอเนี่ย ช่องกวงปะทะ AK
Double kill.
ชนะ
ไปไปไป
ไม่ยับอีกแล้วอ่ะ มา โอ้ โอ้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 
มีตัว
เอ้า เนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
First
โอ้ my god ใช้มีระเบิดอ้างเกินไปหน่อย ว้าว ตกใจเดินมาอยู่ดีๆ ศัตรูวิ่งมาไป
โอ้ย
ขึ้นไปไหนเนี่ย ดูนะ
โอ้โหนิดเดียว แล้วแค่จะลงกันทำไม
ตก แน่ใจใช่ไหมว่าศัตรูไม่มา เพื่อ
Double kill.
เยี่ยมเลย
นั่นศัตรูอยู่นั่น
ช่วยด้วย
วิ่งผ่านไปแต่ไกล
ข้างหลัง
หลัง
Kill.
แตก 1-4
เสียวเลย เกมแรกคนที่ได้นะคะได้แก่
เกอร์ก็
เย้
เย้ ยินดีด้วย
เดี๋ยวไปดูเกมที่ 2กันค่ะคู่ที่2ก็จะมีเป็นปูนแล้วก็ดีแม็กนะคะ
เดี๋ยวไปดูเกมที่สองกันค่ะ
ใครอยากเล่นกับหนูนะคะสามารถเข้ามาเล่นใน stream ได้นะมีกิจกรรมแจกเพชรด้วยนะเข้ามาดูกันเยอะๆนะ
เก็บตก คุณอย่าพาศัตรูมา
โอ้ย
เฮ้อ เคียวซะด้วย
คุณช่วย
First blood.
ไว้ โอ้ยเจอ
แตก มีตัวใช้เคียวด้วยอ่ะ 2-3 ครั้งตาย
ขอบคุณ
First blood.
เอา
ไม่ อุ้ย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  นั่นศัตรูอยู่นั่นคุณยิงคุณ
เฮ้ยลุก
เยี่ยมเลย
อุ้ย
คุณ
คุณ
โอ้ไม่คุณ
คุณ ความหวังสุดท้าย
ไป
เจอแล้ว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  อ้าว อุ้ยโดนหัว หัวไม่ตึงอ่ะ รุน ไม่ โหน้ำเมียวะ
Double
เออชนะแล้ว ในที่สุด
เกือบ
อยู่ตรงเต็นท์ตัวหนึ่งนั่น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  เอาสัตว์เลี้ยงตัวนั้นด้วย
First blood.
ก็แตกแล้วหนึ่ง ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย โหมีอีก อู้ตกใจหมด
ระวัง
เมื่อกี้ซ้ำใช่ไหมอ๋อตัวนี้ไม่ลงเองแน่เลย
สวย ไม่โดนชุบ
แต่เมื่อกี้ โอ้
First blood. Double kill.
โอ้โห
หลังบ้านไม่มีแฮะ เอ้ยไม่ใช่หลังบ้าน ข้างบนบ้านอ่ะฮะ ข้างบนบ้าน โอ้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 
Triple kill.
หัวแตก
สุดยอด2 คิวเอง
3-3
รอดมาได้ยังไงเนี่ย มาสุดท้ายแล้วนะ ชนะคือชนะ แพ้คือแพ้ เอาคุณเริ่มยิงละ ทางอีก ศัตรูอยู่นั่นใช่ไหมอ่ะ
คุณ
ไหน โอ้ ถ้าหนูถอยหลังไปอีก ก้าวอ่ะ คือโดนอ่ะ คือโดนระเบิดดีนะไม่หัน
นี่
โอ้ ปูน สู้ได้ไหม สวย อยู่ไหนอยู่ไหน ไม่เคย อะคือ อ้าวล้มเลย
เยี่ยม
ตอนนี้ชนะ ไปจ้า
4-3ไปเลย
เนี่ย 4-3 เลย
เกมที่2คนที่ได้ได้แก่ปุน
ก็ได้แก่ปุนนะคะ ยินดีด้วยปุน
เย้ มาเกมที่3ค่ะในคู่ที่3ได้แก่อาร์มแล้วก็ S R S 55นะคะ S นั่นเอง ว่ากันไป เกมสุดท้ายนี้ใครจะได้ไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หนูด้วยนะ เป็นไง
อืม
ไม่ แอบรู้สึกร้อน
หนูยิงตั้งนานแล้ว แต่หนูคิดว่า พอใส่แล้วไม่ค่อยสวยอ่ะ
ไว้อยู่นี่ไง สวยสวย
อืมก็สวย
ผมมันก็กิน
อืม
เดี๋ยวลองไปเปลี่ยนผมดู
แล้วเดี๋ยวใส่เคลลี่เทียบให้ดูเลย ว่าเหมือนกันแค่ไหน
ใช่หรอ
เป็นนี่แล้วเหรอ
มีแค่หัวสุนัขเนี่ยไม่ใช่ก๊อก
First blood.
ก๊อกน้ำ
ไม่ใช่ก๊อกน้ำ
สุดยอด นั่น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 
เอ้า
โอ้
Kill.
โอ้เอาสัตว์เลี้ยงตัวนั้นมาอีกตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะ โอ้ย หัวเรานั่นน่ะ โอ้อะไรอ่ะ
เอ๊ะ
Double kill.
แกบอกนะว่าเราจะสามารถพลิกได้ เพราะว่าสกอร์ศัตรูนำมาแบบนี้
This is nothing to worry about.
แปลว่ากำลังจะแพ้
I always have a backup plan.
เฮ้อ เกือบถ้าเดินลงไปอีกนะ โดนแล้วแหละ จังหวะนี้
First blood.
อืม
โทษอาม อาม
ผู้หญิงคนนั้นเดินมาบอกตรงไหนนั้นนะ แยกสิจ๊ะ
อีกคนหายไปไหนเมื่อกี้นี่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  ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย
ตัดช็อต
ขอบคุณ
Double kill.
อุ้ยหัวแตก หนูเคยเอาประกัน
อุ๊ยมีคนใจดีซื้อให้ด้วย
หนูนี่แหละซื้อให้
ไม่เชื่อ
จริงๆ
ไว้ใจไม่ได้ มันอาจจะเป็นคนที่ซื้อให้
จริงๆหนูซื้อ
เชื่อได้ไหมทุกคน
เชื่อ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 
เฮ้ยไม่ตายซะ
First blood.
ต้องเชื่อแล้วแหละ พี่เอ็นไม่ซื้อให้แล้วนะ
พี่แคนซื้อได้ซื้อได้โอเคโอเคเชื่อเชื่อเชื่อโอเคงั้นชุบก่อน
รอ
ข้างหลังข้างหลังอยู่ข้างหลังนี้
รู้แล้วแป๊บนึง
โอ้
เดินไปเดี๋ยวก็ตาย
ยจ๋า ไม่มีตัว ไม่เหลือตัวเดียวไม่เป็นไร
รู้แล้วใจเย็นเย็น
ไม่จ๋าชุบ
ใจเย็นเย็น ลองเอาไปใส่กับชุดบอลสีแดงดู เพราะหนูลอง
Double kill.
ใส่กับชุดแดงสี ขาวแล้วมัน ก็ได้แหละ แต่คิดว่าผมไม่ค่อยสวย
ชุบตรงนี้
เอ้า ไม่รู้
Double kill.
รากมันติด ทำไมเห็นไม่เอา ลายเพ้นชมพูเกินไปอ่ะ ดีนะซ้ำทัน มาดูเองก่อนแน่ ไหนไหนไหนของ
โอ้ยมันอยู่ข้างบน
เดี๋ยวไปชุบต่อเลย เอาไว้ก่อน ใจเย็นเย็น้
โอ
อยู่บนบ้านเหรอ
มีตัวนึงเสพขึ้นไปเลย ใกล้ๆเพื่อนขึ้นไปแล้ว
เอาไปซอย โห อุตส่าห์จำเอง น่าจะมีลูกเองนะฝั่งนู้นน่ะเพราะว่าเก็บจากศพหนู โอ้ ไวดอนั่น
มาละ มาละมา
Double
ไม่น่าพูดเลย เออ
เราขี้หัวหน่อย เฮ้อ
เอส ไม่ ไว้อะ
First blood.
ทำไมทำไมถึงทำแบบนี้ ตายเลย
ไม่ล็อก
เฮ้อ ซ้ำใช่ไหมเมื่อกี้ซ้ำใช่ไหม
เอาเรื่องเลย
เฮ้ยเมื่อกี้กัน
Kill.
คนเดียวอ้าม เอาหน่อยเออลง
เยี่ยม
เยี่ยมเลย
ชนะแน่นอน พลิกไปไหน
You may have brawn, but I have
โอ้กว่าสี่ กดผิด แล้วก็
ช็อต
ลืมอัพ
เบา
First blood.
สกา อีกแล้ว อยู่นั่นอยู่นั่นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น เฮ้ยมีตัวนะนั่น
จออ้าม
เอ้านึกว่าระเบิดจะเข้าไป ที่ไหนได้
โอ้
ชนะ เกมที่3ใครจะได้ไปนะคะ
แน่นอน
สูงสุดแน่นอนน่าจะอาร์มนะคะ
ดู
I see
อาร์มได้ไป นะ
I see everything now.
สมศักดิ์จันแดง
รู้สึกไทยเลยเราอะฮะ ก็จบไปแล้วนะคะ3เกมนะคะผลสรุปนะคะเกมแรกเกอร์ก็ได้ แล้วก็เกมที่2ปุนได้นะคะแล้วก็เกมที่3อาร์มได้ ผลสรุปตามนี้นะคะก็ ชนะ2แพ้1นะแล้วก็สำหรับใครที่อยากเล่นกับหนูนะคะกดติดตามไว้นะเจอกับหนูใน stream ได้นะคะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ